ไม้เก่าก็จริงเนาะส่วนใหญ่ไม่แทบจะไม่ได้ตัดต่อเลยเนาะ เป็นต้นใครต้นมันเลย
ต้องใช้ไม้รวดเดียว ต้องไม่เสานี่ไม่ห้ามต่อเด็ดขาดเสาเนี่ยต้องรวดเดียว
นี่มาดูนะครับมาดูเนี่ย
เพราะต่อแล้วมันไม่แข็งแรง
ต้นเนี่ยเป็นต้นใครต้นมันเลยเนี่ย
มันต้องต้นใครต้นมันเสาอะ ต่อมันจะไม่แข็งแรงเลย
อืมครับ
ไม้เครื่องก็เหมือนกันคอสองเนี่ยลวดยาวลวดเดียว อย่างตัวนี้บ้าน7 เมตรคอสองยาวลวดเดียว7 เมตรครับ
โอ้นี่
เนี่ย ไม้มันต่อมันจะไม่แข็งแรงไอ้พวกเนี่ยคอสองเนี่ยคือตัวรับน้ำหนักของเนี่ยตรงกระดานทั้งหมดอ่ะ
ครับ
เนี่ยพวกเนี้ยนะ
อ๋อ
มันเลยต้องใช้ลวดเดียวต่อไม่ได้ข้อดีของไม้เก่าคือมันจะไม่หดตัว ข้อเสียของไม้ใหม่คืออยู่ไปมันก็จะห่างตัวบิดตัวสไลด์
ผมกระโดดนี่แน่นอน แล้วเรื่องความร้อนล่ะครับที่นี่
ความร้อนเรามีฟอยล์กันความร้อนใส่ไว้ให้ทุกหลัง
ครับ
และรองของเราเป็นฝานอกใน2ชั้นของเราไม่ใช่งานเฟี้ยมชั้นเดียว
ที่นี่เนี่ย ทำตามออเดอร์
ใช่
บ้านที่เห็นในอาณาจักรนี้
ที่นี่คือมีเจ้าของหมดทุกหลัง
มีเจ้าของหมดแล้ว
ครับ
เอาผมถามหน่อยทำไมที่นี่ขายดี
ก็เราเน้นไม้คุณภาพ
เพราะอะไร ครับ
งานคุณภาพ แล้วเราทำตามเจ้าของบ้านตามใจเจ้าของบ้านอ่ะ
ครับ
ตามใจผู้อยู่อ่ะ
อืม
ลูกค้าสั่งยังไงคือเราก็ต้องสเปคไว้หมดอ่ะลูกค้าอยากได้ request อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
เราต้องทำตามที่ลูกค้าต้องการอ่ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมพามาดูบ้านน็อคดาวน์แบบงานไม้ทั้งหลังนะครับเป็นบ้านไม้เก่า พิกัดก็คือ ตรงนี้เรียกว่าเก็บตะวันนะครับอยู่ข้างๆปตท.ถนนขาออกไปกรุงเทพของจังหวัดนครสวรรค์นะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาสามารถเข้ามาแวะชมได้นะครับบ้านที่เห็น นะครับตอนนี้โดนจองกันหมดแล้วเราไปพูดคุยกับพี่แจ็คกันนะครับว่าทำไมที่นี่ถึง มีคนจองแล้วก็มีออเดอร์หลายหลังเลยที่ต่อคิวที่ยังไม่ได้ทำนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ ผมอยู่กับพี่อะไรนะครับ
แจ็คครับ
พี่แจ็คนะครับที่นี่
ครับ เก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นครสวรรค์ครับ
ครับติดถนนเลย
ติดถนนสายเอเชียสายล่องลงไปกรุงเทพนะครับ
ครับ
อยู่ติดกับปั๊มปตท.เขาเขียว
ครับวันนี้
จาก ตัวเมืองนครสวรรค์มาประมาณ7 กิโล
ครับ
ครับผมครับบ้านน็อคดาวน์ของเรามีหลายไซส์หลายขนาดครับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งมีแบบมาเราก็ทำตามแบบลูกค้าได้
หลัก ครับ
หรือมาดูแบบทางร้านที่สร้างไว้โชว์ ชอบใจก็สั่งทำได้เลย
ครับ
ครับ
นี่มาดูตัวอย่าง
มาดูตัวอย่างก่อน
ครับ คือวัสดุอุปกรณ์ที่นี่เป็นบ้านไม้เก่า
เป็นบ้านของบ้านไม้เรือนเก่าไปรื้อบ้านเก่ามาแล้วมาทำมาใส่
ครับ
มาแต่งใหม่ครับ
ครับ
ข้อดีของไม้เก่าคือมันจะไม่หดตัวแล้ว
นี่คือข้อดีของเขา
ข้อดีของมัน ครับ
นะครับ เรามาดูตัวอย่าง ของบ้านน็อคดาวน์ที่นี่
หลังนี้
นะครับ หลังนี้
บ้านทรงปั้นหยายกพื้นสูง1.50 เมตร
ครับ
ขึ้นมาบันได7ขั้นขวามือจะเป็นซุ้มศาลานั่งเล่น มีโต๊ะกลางซุ้มหนึ่งตัวอยู่ใต้ถุนของซุ้มศาลา
อ๋อ ครับ
อันนี้พื้นจะเป็นไม้มะค่าดูแดง
นี่เป็นแบบนี้เลย อ๋อแล้วก็ตีเป็นไม้อย่างนี้เลยเป็นฝ้าอย่างนี้เลยพี่
เป็นฝ้าไม้อีก เสาเนี่ยเป็นเสายาวตลอดนะครับที่เห็นเป็นอย่างนี้คือว่าเราเอาฝามาหุ้มแล้วก็เอาหม้อปิดให้ดูสวยงาม
ครับ
ครับ มันก็ดูสวยงาม
ทีนี้พ่นน้ำยากันปลวกกันอะไรเรียบร้อยแล้ว
ตอนเราใส่ไม้เครื่องเสร็จแล้วทุกชิ้นเราจะ พ่นน้ำยาปวกที่ไม้ก่อน
ครับ
แล้วค่อยมาประกอบทีนึง แล้ว
อืม
อีกอย่างเรามีท่อน้ำยากันปลวกเดินไว้ให้ทุกหลังของโครงการของเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์
ครับ นี่พื้นก็เป็นพื้นไม้จริงนะพี่
ไม้มะค่าดูแดงครับอันนี้ฝุ่นเยอะไปหน่อยมันติดถนน
ครับ
เวลาเราไปส่งให้ลูกค้าแล้วทำเก็บทำสีใหม่ให้หมดทุกหลัง
โอ้แข็งแรง ครับไปถ่ายทีสี่รอบ
ทาสีรอบเก็บงานใหม่หมด
ข้อดีก็คือมันแข็งแรงเพราะว่าเป็นไม้
ไม้เก่า
จริง ไม้จริงโอ้โห
มีประตูสไลด์
ผมกระโดดนี่แน่นอน แล้วเรื่องความร้อนล่ะครับที่นี่
ความร้อนเรามีฟอยล์กันความร้อนใส่ไว้ให้ทุกหลัง
ครับ
และรองของเราเป็นฝานอกใน2ชั้นของเราไม่ใช่งานเฟียมชั้นเดียว
อ๋อ
มีฝานอกมีฝาใน
เป็นสองชั้นเลย
2ชั้นคือสามารถติดแอร์สบายไม่มีรั่วไม่มีไหลออก
ระบบไฟก็เดินเรียบร้อยเลย
เดินไว้ให้แต่อุปกรณ์ลูกค้าซื้อติดตั้งเองหรือลูกค้าจะดีลกับทางร้านว่าเดี๋ยวลูกเจ้าของบ้านซื้ออุปกรณ์มาให้ทางร้านติดตั้งก็ได้
ครับ
ไปเลยทีเดียวจบ
ก็คุยกัน
คุยกัน
ตอนนั้น อย่างหลังนี้ก็มีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
อันนี้2 ห้องนอนครับห้องนอน1ห้องนอน2 ห้องนอนก็เป็น3
ครับ
คูณ 3 เมตร2 ห้องประตูก็จะเป็นประตูสไลด์
3 คูณ 3 ประตูเป็นประตูสไลด์เลื่อนแบบนี้แหละครับเนี่ย
ครับ
เก็บงานอย่างดีเลย นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ฝ้าเก็บให้เรียบร้อยเลย
กุ ฝ้า ครับ
โอ้นะครับส่วนประตูหน้าต่าง
หน้าต่างอันนี้เป็นหน้าต่างสไลด์เลื่อนได้พี่
ก็เป็นสไลด์เนาะ
อันนี้เลื่อนนะ
อ๋อครับ
อันนี้จะเป็นหน้าต่างเปิด
ครับ
ด้านข้างก็เป็นหน้าต่างเปิดบานเปิดอย่างนี้
ถ้าหน้าต่างสมมติลูกค้าอยากได้แบบนี้แบบนี้เราสั่งได้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
เราทำตามใจลูกค้าอยู่แล้ว
ทำตามออเดอร์เนาะ
เราทำตามออเดอร์ของลูกค้าอยู่แล้ว ที่เห็นหลังนี้ก็รอไปส่งที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานี
อืมครับ
อันนี้ห้องนอน2
นี่ห้องนอนที่สองก็3 คูณ 3เหมือนกันนะพี่เนาะ
3 คูณ 3เหมือนกันครับ
แต่เรื่องความร้อนนี่ผมเข้ามา ก็ถือว่าลดอุณหภูมิได้เยอะเลยเนาะ ความร้อนเพราะว่าเป็นบ้านไม้
บ้านไม้ อันนี้ห้องน้ำอันนี้ประตูลงหลังบ้านลูกค้าจะไปต่อเติมเป็นครัว
ห้องน้ำ ห้องน้ำที่ยังไม่เสร็จ
ห้องน้ำคือลูกค้าต้องไปทำเองครับ
อ๋อครับ
ไปทำสุขภัณฑ์ปูกระเบื้องเองเราปูแผ่นซีเมนต์บอร์ดของ SCG ไว้ให้
ถ้าสั่งได้ไหมครับแบบนี้ สั่งให้ปูให้เรียบร้อย
ถ้ามันเวลาขนย้ายมันจะแตกพี่มันยวบยาบเวลามันขึ้นรถอ่ะมันบิดตัวไง
อ๋อจะมีปัญหา กรณีที่ลูกค้าเขาอยากได้แบบ
มันแตกแน่นอน
ส่งไปแล้วไปทำที่นู่น
ก็มีเรามีทีมช่างให้ไปแต่มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมาแหละ
ต้องไปทำที่นู่นใช่ไหม อ๋อ ก็ต้องคุยกันรายละเอียด
ก็ต้องคุยกันรายละเอียด
นะครับ
ครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูด้านหลังเพื่อ
ด้านหลังลูกค้าจะมาต่อเติมเป็นครัวครับ
ต่อเติมอะไรนะครับ
เป็นห้องครัวด้านหลัง
ตอนนี้ บ้านหลังนี้กี่ตารางเมตรนะครับตัวนี้
บ้านหลังนี้58ตารางเมตรครับ
58ตารางเมตรราคาหน่อยพี่
ราคา 790,000 ครับ
790,000
ครับ
และเรื่องการรับประกันล่ะครับ
พร้อม รับประกันหลังขายให้1ปีเต็ม service หลังขายให้เต็มเต็ม1ปี มีปัญหาอะไรเราโทรมากิ้งหาเราได้เลย
อ๋อ ครับอย่างบ้านน็อคดาวน์ตัวนี้ก็คือเวลาขนย้ายก็คือก็จะแยกชิ้นส่วนออกไป
แยกเป็นหลังๆชิ้นนี้1หลังชิ้นนี้1หลัง ระเบียงหน้าซุ้มศาลา อีกคันรถหนึ่ง
ครับ
ครับไป3คันรถ
3 คันรถ
ครับ
ในราคานี้แล้วเรื่องค่าขนส่งล่ะครับ
ค่าขนส่งเราขนส่งฟรีให้300กิโลเมตรครับ
คิดยังไง 300 กิโลเมตรจากนครสวรรค์บ้านเรา
ครับ ก็
ไปทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ไปทั่วประเทศ ส่งให้ทั่วประเทศครับ
ถ้าเหนือใต้ออกตกยังไงก็มาคุยกันอีกที
คุยกันดีลกันอีกที
คือต้องบอกว่าที่นี่เนี่ย ทำตามออเดอร์
ใช่
บ้านที่เห็นในอาณาจักรนี้
ที่นี่คือมีเจ้าของหมดทุกหลัง
มีเจ้าของหมดแล้ว
ครับ
เอาผมถามหน่อยทำไมที่นี่ขายดี
ก็เราเน้นไม้คุณภาพ
เพราะอะไร ครับ
งานคุณภาพ แล้วเราทำตามเจ้าของบ้านตามใจเจ้าของบ้านอ่ะ
ครับ
ตามใจผู้อยู่อ่ะ
อืม
ลูกค้าสั่งยังไงคือเราก็ต้องสเปคไว้หมดอ่ะลูกค้าอยากได้ request อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
เราต้องทำตามที่ลูกค้าต้องการอ่ะ
มีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับที่นี่
อยู่ที่ 200,000 กว่าบาท
200,000 กว่าบาทจนถึงหลักล้านเลยก็มี
หลักล้าน2 ล้านก็มี
ครับ
ครับ
แล้วระยะเวลาในการทำล่ะครับสมมติว่าสั่งวันนี้อีกกี่เดือนกี่ปีได้
ถ้าไซส์เล็กถ้าอยู่ 200,000 กว่าบาทก็อยู่ประมาณเดือนนึง
อืม
ถ้าไซส์ที่เรายืนใน58ตารางเมตรก็อยู่ประมาณ2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่ง
ครับไซส์เนี่ยนะครับที่เรายืนอยู่เนี่ย
ครับ
58ตารางเมตร
แค่หลังใหญ่ๆหลักล้านล่ะครับ
หลักล้านก็อยู่ประมาณมี4 เดือน
มี4 เดือน
ครับ
แล้วสมมุติว่าลูกค้าเขาสั่งไปแล้วต้องไปทำฐานรากอะไรไหมครับ
ฐานรากลูกค้าต้องทำไว้รอเทพื้นปูนไว้รอทางร้าน
ก็ต้องคุยกับทีมช่างว่าขนาดกว้างเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
เรามีแปลนที่นี่เรามีแปลน กำกับบ้านให้ครับเราเขียนแปลนให้ A3
อ๋อครับ
สามารถไปยื่น
ขอใบอนุญาตได้
ก่อสร้าง ขอบ้านเลขที่ขอน้ำขอไฟได้ ทางร้านเราทำให้หมด
อืม
ครับ
ก็คุยรายละเอียดอีกทีแล้วกันว่าอยากได้แบบไหนสเปคแบบไหน
ครับ
ออเดอร์ข้ามปีพี่เนี่ย
เหลืออีก10หลังไม่ได้ขึ้นพี่
โอ้
เมื่อวานก็มาจำไปหลังเนี้ยตรงนี้ส่งอุตรดิตถ์800,000
อ๋อ
ทำสัญญาเมื่อวานของเก่าอีก7หลัง
ครับ
นี่ไปขอนแก่นนี่กระบี่ลำทับ หลังสูงนู่นพัทลุง
ครับ โอ้เหนือใต้ออกตกไปหมดเลย
หลังส้มนี่ชลบุรีหลังนู้น กาญจนบุรีห้วยกระเจ้า
โอ้ครับ
หลังนู้นชลบุรีเขาเขียว
อย่างตัวนี้ก็จะ
ตัวนี้อยู่ชุมแพขอนแก่น
ดูโครงสร้างดูโครงสร้าง
สงจั่ว
นี่คือไม้เก่าทั้งหมดเลย
ไม้เก่าทั้งหมด เอามาใส่ใหม่
อ๋อครับ
อันนั้นจะเป็นทรงหลังคาสองชั้นสไตล์ญี่ปุ่นตัวเอล
สั่งได้นะลูกค้าอยากได้แบบไหนมีหมดเลยเนาะ
ครับ ครับ
ไม้เก่าก็จริงเนาะส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่แทบจะไม่ได้ตัดต่อเลยเนาะ เป็นต้นใครต้นมันเลย
ต้องใช้ไม้รวดเดียว ต้องไม่เสานี่ไม่ห้ามต่อเด็ดขาดเสาเนี่ยต้องรวดเดียว
เออ นี่มาดูนะครับมาดูเนี่ย
ถ้าต่อแล้วมันไม่แข็งแรง
นี่ ต้นเนี่ยเป็นต้นใครต้นมันเลยเนี่ย
มันต้องต้นใครต้นมันเสาอะ ต่อมันจะไม่แข็งแรงเลย
อืมครับ
ไม้เครื่องก็เหมือนกันคอสองเนี่ยลวดยาวลวดเดียว อย่างตัวนี้บ้าน7 เมตรคอสองยาวลวดเดียว7 เมตรครับ
โอ้นี่
เนี่ย ยาวลวดเดียว
นี่คือคุณภาพนั้นน่าจะเป็นแบบนี้แหละที่คนเขาจองกัน
ใช่ ถ้าเราทำไมมันต่อมันจะไม่แข็งแรงไอ้พวกเนี่ยคอสองเนี่ยคือตัวรับน้ำหนักของเนี่ยตรงกระดานทั้งหมดอ่ะ
ครับ
เนี่ยพวกเนี้ยนะ
อ๋อ
มันเลยต้องใช้ลวดเดียวต่อไม่ได้
นี่คุณภาพที่ทำให้ที่นี่ จองแบบหลายหลังเลยทำไม่ทันเลยเนาะ อันนี้นี่ครับมาดู
หลังนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จ
ครับทรงญี่ปุ่น
ตรงสไตล์ญี่ปุ่นหลังคาสองชั้นตัวเอล
ก็จะทำเป็นผนังสองชั้นทุกทุกที่ทุกหลัง
ทุกหลังจะเป็นผนังนอกในสองชั้น
ครับ
มีกุฝ้าข้างใน คอยกันความร้อนเดินสายไฟไว้ให้มีท่อน้ำยาฉีดปลวก
อ๋อ
นี่มีท่อน้ำยาฉีดปลวกให้
นู่นนะครับ
ท่อสีฟ้าเนี่ยท่อน้ำยาฉีดปลวกสายไฟ
ครับครับ
นู้นห้องน้ำยังทำไม่เสร็จ
แข็งแรง คือโมเดลทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นบ้านไม้เก่าทั้งหมดเลย
ไม้เก่า เราเอาไม้เก่ามาทำ
ครับ
ข้อเสียของไม้ใหม่คืออยู่ไปมันก็จะห่างตัวบิดตัว คราวนี้ห่างแล้วมันก็
อืม
ลูกค้าก็ไม่มีความสุขแล้ว
ครับ
อยู่ไปอ่ะ
ดูไม้แต่ละต้นครับทุกคน ดู ไม้เก่านะครับเนี่ย แต่ว่าเป็นไม้เก่าที่ เขาไม่ได้ตัดต่อนะครับเนี่ย เห็นไหม ยาวไปนู่นเลยนี่คือไม้เก่านะครับ ส่วนเสาเนี่ยเสาก็เป็นเสาที่แบบเป็นต้นเดียวจริงๆ เนี่ยทุกคน มาดูนะครับเนี่ย มาดูครับดูหลังใหญ่นะครับจะมีหลังใหญ่อยู่ ตอนนี้ก็ถูกจองไปแล้วนะครับ นี่ก็ถูกจองไปแล้วพื้นก็ ไม่ได้ปัดฝุ่นนะครับเป็นพื้นจริง เป็นพื้นไม้จริง ก็จะประมาณนี้เลยหลังนี้ล้านกว่าบาทนะครับ ใครที่ชอบบ้านไม้นะครับ นี่แบบนี้เลย นี่เลย เดินท่อเดินอะไรเรียบร้อยเดินสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ มาดูภายในครับ ก็เรื่องความร้อน ก็จะลดความร้อนได้ในระดับหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าข้างบนเขาจะมีเป็น ปูเป็น กระเบื้องรอนคู่นะครับ กระเบื้อง แล้วก็จะมีฉนวนแผ่นฟอยล์ให้ แล้วก็ตีฝ้าด้วย ไม้นะครับไม้แบบนี้เลยเขาจะตีฝ้าให้หมดเลย สำหรับคนที่ชอบงานไม้นะครับบ้านไม้จะเป็นแบบนี้ จะมีระเบียงให้ นี่ครับ ฝากที่อยู่หรือว่าช่องทางติดต่อนะครับพี่แจ็ค
อ๋อที่นี่นะครับนครสวรรค์นะครับห่างจากตัวเมืองนครสวรรค์ประมาณ7 กิโลเมตรจาก สะพานเดชาติวงศ์ขาล่องไปกรุงเทพ
ครับ
ครับที่นี่ร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์มีช่อง YouTube มีเฟซ Facebook ของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ครับ
ครับผมเบอร์โทรเลยพี่ลืมเบอร์โทร
เบอร์โทร
ครับ
081-284-9385 คุณจุ๋ม
ครับ
และผม 0808392038 แจ็คครับ
ครับผมถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวอะไรเนาะหรือว่าอยากจะมาดูรายละเอียดดูแบบบ้านมาดูก่อนได้เนาะ
ครับ มาดูก่อนได้ครับเรายินดีมากเลยครับที่ลูกค้าจะมาดูงานของเราครับ
ครับผม ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่แจ็คมากนะครับผมขอบคุณครับผม
ครับครับยินดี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 ครับ